นี่มาเบิ่งกิจกรรมค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาย่างหมูย่างไก่สะเต๊ะเพื่อนๆค่ะ อันมื้อนี้จะไปงาน อันนี้คือไก่เด้อจ้ะมื้อนี้จะไปงานอัน baby shower อันน้องคนไทยอยู่อีกเมืองหนึ่งแต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดอาหารไทยไปไปตุ่มไปโฮมกันพี่น้องก็เลยเพิ่นก็เลยว่าปูนาเนี่ยเฮ็ดอันสะสะเต๊ะแซ่บเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย request มาว่าให้ปูนาเนี่ยทำสะเต๊ะเพิ่นว่าปูนาก็เลยจัดให้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นหมูค่ะ อันตอนเฮ็ดใส่ถุงไว้อันเอาไปแช่แข็งไว้พี่น้องลืมเขียนชื่อเรียนเขียนชื่อว่าอันใดเป็นไก่อันหมูโอ้ยบ่แม่นโอ้บ่แม่นเอาหมูออกมาเบิดบ่น้อน้องเขา request มาว่าอยากได้ไก่ว่าซั่นเอ้าแล้วแต่ละพี่น้องเอ้ยแล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะบัดนี้ <laughs> แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะบัดเนาะอันใดเนาะอันไก่อันใดเนาะหมูบัดยันสงสัยสิเป็นหมูเบิดอยู่เด้อพี่น้องนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ไหวแล้วเด้อนี่ข่อยว่ามันสิเป็นหมูเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่ค่ะปิ้งง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องปิ้งใส่กระทะค่ะปิ้งใส่กระทะแบนๆแบบนี้พี่น้องโอ้ยสงสัยสิเป็นหมูเด้อพี่น้องย่านเป็นหมูเบิดอยู่เด้อบัดนี้บ่ต้องปิ้งไฟแห้งจ้ะปิ้งไฟอ่อนๆมันจังสิได้แบบว่าอันสุกสุกพร้อมๆกันปิ้งไฟแห้งแล้วมันจะไหม้ค่ะนี่กระทะแบบนี้เด้อพี่น้องอยู่เมืองนอกเนี่ยเฮาบ่มีเฮาบ่มีอันแบบเตาย่างเนี่ยเฮาสามารถไปซื้อกระทะแบบนี้ได้นะคะถูกกระทะเรียบร้อยโอ้ยพี่น้องโอ้อันนี้ไก่อยู่พี่น้องโอ้ยว่าสั่นแน่ว่ามันหยิบผิดอันนี้ไก่อยู่ค่ะบอกเพิ่นว่าสิเฮ็ดทั้งหมูทั้งไก่ว่าซั่นอันนี้ไก่ค่ะอันนี้ไก่โอ้ยยังชั่วหน่อยโอ้ยว่ามันหยิบหมูออกมาเบิดพี่น้องปิ้งรวมกันนี่บ่เป็นหยังดอกจั่งใดก็เป็นเนื้ออยู่เฮ็ดไปทั้งหมูทั้งไก่เพราะว่าบางคนย่านอันไอ้บางคนเขาก็มักกินหมูเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาก็มักกินไก่ก็เฮ็ดไปทั้งสองอย่างผสมผสานกันไปค่ะนี่เริ่มแล้วพี่น้องอุ้ยกลิ่นหอมค่ะค่ะกลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมส่วนนี้นี่เฮ็ดแล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้ค่ะใส่ถุงใส่ถุงแบบนี้ก็ไปแช่แข็งไว้สีสันสวยงามบอกจ้าเบิ่งถุงนี่โอ้ยขอให้เป็นไก่เด้อพี่น้องเด้อขอให้เป็นไก่เด้อจ้าขอให้เป็นไก่เด้อจ้าอย่าให้เป็นหมูเด้อโอ้ยให้เนี่ยเป็นไก่พี่น้องเนี่ยเป็นไก่ค่ะก็ยังชั่วหน่อยเดี๋ยวน้องเขาบอกว่าโอ้พี่หนูขอไก่ทำไมได้หมูมาภาษีว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยบางพี่น้องสีสันสวยงามไหมคะ มาดูกันนะคะ มาเบิ่งไกลๆกัน โอ้ยกลิ่นกลิ่นหอมมาก ข้างบ้านอุ้ยข้างบ้านต้องบอกอุ้ยมันหอมอะไรปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะกลิ่นหอม กลิ่นหอมอันผงผงกะหรี่แล้วก็ไอ้ขมิ้น แล้วก็พวกไอ้เครื่องเครื่องแกงอะพี่น้องโอ้ยบ่แม่นเครื่องแกงพวกซอสพวกเนี้ยนะมันหอม มันหอมอีหลีพี่น้องเดี๋ยวลองปีนดูสิ ลองปีนยังไม่ได้นะคะ เนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ กูน่าจะบ่ปิ้งไฟแห้งพี่น้องปิ้งไฟเอ็น อัน ปิ้งไฟอ่อนๆมันจะได้ย่างแล้วมันจะได้แบบว่าสุก สุกพอดีสุกไม่ไหม้นะพี่น้องค่ะ อุ้ยเบิ่งเนี่ยสีสันสวยงามค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะ หลังจากที่ ปิ้งข้างนี้ประมาณสักห้านาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาปิ้งให้ดูค่ะ มาเบิ่งกันจ้า มันจะพร้อมปิ้งหรือยัง โอ้ยพอแล้วค่ะ นี่พอแล้ว อันนี้พอแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้พอแล้ว พร้อมปีนแล้วค่ะ โอ้เห็นไหมเห็นไหม อันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมปีนแล้วนะคะ อันนี้พอ อันนี้ยังเดี๋ยว ย้ายมาหน่อยหนึ่งจะได้แบบ เดี๋ยวดี เจ้าแม่นสามีข่อยพี่น้อง ยังบ่ได้ยังบ่ได้ แล้วเปิดแห้งแห้ง เปิดอิหยังก็เปิดแห้งแห้ง อันนี้ก็ได้แล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วอู้สีสันสวยงามบ่พี่น้อง นี่เอาหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูข้างนี้ เนื้อหมูยังไม่ได้นะคะ เนื้อหมูยังไม่ได้ เนื้อนี่หมูนี่จะสุกยาก จะสุกยากหน่อยหนึ่ง ไก่นี้จะสุกไว อันนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทาด้วย น้ำมันมะพร้าว น้ำมะพร้าวนะพี่น้อง มาทาให้สเต็กมันมีรสชาตินิ่ม น่ารับประทานค่ะมันจะทำไม่ให้สเต็กแข็งนะพี่น้องจำไว้เด้อพี่น้อง เทคนิคนี้นะคะ ทาด้วยบางคนก็ทาน้ำมันก็ได้ ถ้าทาน้ำมันมันจะ มันจะออกมันมัน มันจะออกเหลี่ยมๆพี่น้อง แต่ว่าทาน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันจะเฮ็ดเฮ็ดให้เนื้อสเต็กนี่นุ่มนะคะ เดี๋ยวมาดูดูกันต่อไปนะคะ ว่าพร้อมหรือยัง อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้น่าจะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใกล้ละใกล้ละ อันนี้น่าจะได้ละอันนี้ก็น่าจะได้ละ อันนี้ก็น่าจะได้ละ นี่ก็จะทา น้ำมันมะพร้าวมาทาจากพี่พี่น้องๆจ้ะ <coughs> ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้ะเด้อหรือผู้ใดทาอยู่แล้วก็ดีค่ะ <laughs> ถ้าใครทาอยู่แล้วก็ดีเป็นผลดีค่ะ มันจะทำให้ หลังจากนั้น โอ้ยเบิ่งเนี่ยมันหัก มันหักเว้ยมันหัก มันคือหักเนาะอันนี้ก็จะได้กินเลยเด้อแบบนี้เจ้าของก็จะได้กินเองแล้วค่ะ อืมหมูเริ่มได้แล้ว หมูเริ่มได้แล้วนะคะ อืม ไม่ต้องปิ้งสุกค่ะสเต็กถ้าปิ้งสุกแล้วเนื้อมันจะ มันจะแข็งพี่น้อง นี่เราก็จะมาทานะคะ เพิ่มรสชาติค่ะเพื่อนๆ เขาเลยบอกว่า พี่ปูนาหนูละมักสเต๊ะพี่ เนื้อสเต๊ะพี่มันนิ่มภาษาอังกฤษก็ว่า tender very tender เขาบอกไงเอ้ย very tender เขาบอก tender คือมันนิ่ม tender tender T E N D E R tender นุ่มเพิ่นว่าจ้ะมันติดใจค่ะ อันนี้สุกยากมาอยู่ข้างๆมาปิ้งนะคะ อันนี้เราก็จะปิ้งปิ้งแล้วก็จะทาน้ำมันค่ะ อันนี้น่าจะได้แล้วไก่ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมาทาน้ำมันมะพร้าวหรือว่าน้ำมันมะพร้าวนี่แหละพี่น้อง รับสเต๊ะร้อนๆสักไม้ไหมคะ มาเด้อพี่น้องมากินสเต๊ะนำกันนะคะกำลังย่างสเต๊ะอยู่หลังบ้านจ้ะกินนี่หอม อบอวนชวนเย้ายวนคนข้างบ้านพี่น้องก็คงจะได้แบบว่าโอ้ยกินอะไรมันถึงหอมอย่างนี้เนี่ยคนข้างฝั่งคลองตรงโน้นต้องได้กลิ่นแน่นอนเลยเมื่อกินสเต๊ะข่อยนี่หอมทั่วหลังบ้านสวยงามไหมคะโอ้โห กลิ่นนี้แบบชวนรับประทานมาก